หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลร่วมกับเทศบาลตำบลนาด้วง เข้าช่วยเหลือประชาชนประสบภัยพายุฤดูร้อน เร่งตรวจสอบความเสียหายเพื่อเข้าซ่อมแซม ฟื้นฟูที่อยู่อาศัย ในพื้นที่ตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย โดยเร่งตรวจสอบความเสียหายเพื่อซ่อมแซมฟื้นฟูที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนจำนวน ห้า หลังคาเรือนที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากมีพายุลมแรงและฝนตกหนัก ทำให้บ้านเรือนในเขตเทศบาลตำบลนาด้วงอ นาด้วงจังหวัดเลย รวมถึงต้นไม้ใหญ่ตามท้องถนนหักโค่นทับบ้านเรือน และแนวสายไฟฟ้าเกิดความเสียหาย กระแสไฟฟ้าดับไปหลายชั่วโมง ทั้งนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เตรียมความพร้อมทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ต่างๆ ในการบรรเทาภัยพิบัติ และช่วยเหลือประชาชนร่วมกับส่วนราชการต่างๆ อย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้อย่างเร็วที่สุด